สงครามราคาไม้แบดรุ่นเริ่มต้นในปีนี้ผมว่าเดือดมากนะฮะ และคนที่เริ่มต้นสงครามนี้ Hundred ครับ Hundred ส่งตัวนี้มาครับ T-REX 800 ตอนแรกเนี่ยผมเอาไปใช้ ผมไม่ได้ หาข้อมูลอะไรมาก่อนเลย แล้วก็ทาง Hundred ก็ให้มาแค่ไม้เนี่ยไม่ได้บอกอะไรเลยนะครับ เราก็ blank เลยในเรื่องนี้ พอไปตีแล้วก็เฮ้ยไม้มันให้ feeling ที่มันตีง่ายมากๆ ค่อนข้างที่จะครบในทุกๆอย่างนะของไม้แบตไม่ได้เป็นไม้ที่ตียาก สามารถตบได้ สามารถเล่นเกมรับได้ ดาดค่อนข้างดี แล้วก็ที่สำคัญเวลาตีเนี่ย มันให้ความรู้สึกมันไม่หน่วงแขน พอได้ feel แบบนี้มาเนี่ยทีนี้ก็เริ่มแล้วเอาไม้มาดู เฮ้ยสีมันทำดีนี่หว่าแบบกราฟิกต่างๆเนี่ยไม่ได้ทำแบบลวกๆการพ่นสีการพ่นเคลือบอะไรต่างๆ นี่คือเป็นงานที่สวยงามเลยนะฮะในใจตอนนั้นก็คิดว่าไม้ที่ให้ feeling แบบนี้แล้วก็ให้สีสันแบบนี้ก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นไม้ที่ตีแล้วรู้สึกถึงคุณภาพนะครับน่าจะมีราคาประมาณหนึ่งผมว่าน่าจะแบบ 2,000 up นะฮะ แต่พอเขาตอบมาว่า 1,290 บาท ผมนี่แบบ เฮ้ย เกินไปถ้าไม่ตั้งราคาผิดเนี่ยนี่ก็คือการเริ่มสงครามแบบว่าทำไม้แบดราคาถูกที่คุณภาพดีมากๆออกมา feeling การตีอย่างแรกเลยเป็นไม้ที่ตีง่ายนะฮะผมว่ามือใหม่ชอบแน่นอน ที่ผมบอกว่ามันเหมาะกับมือใหม่ เพราะว่ามันเป็นไม้ที่ตีง่ายนะฮะการได้ไม้ที่ตีง่ายมานะฮะมันช่วยเสริมพวกทักษะการตีการจะออกลูกแต่ละอย่างเนี่ยไม่ได้ใช้พละกำลังมาก แล้วก็ไม่ได้เกิดอาการบาดเจ็บ การที่ไปใช้ไม้โปรบางทีเขาออกแบบมาแบบการแข็งพิเศษแล้วก็มีความ หนาแน่นพิเศษของวัสดุอุปกรณ์อาจจะต้องใช้แรงที่เยอะนะครับพอเราไปตีด้วยแรงของเราที่เป็นมือใหม่เนี่ย มันไม่แมทกับไม้นะฮะก็เลยอาจจะแบบตีแล้วรู้สึกเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวตีแล้วไม่ค่อยสบายตัว อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ มือใหม่จะเจอเมื่อไปใช้ไม้โปรแต่ตัวเนี้ยมันเป็นไม้ที่แบบทำออกมาให้มือใหม่เนี่ยใช้งานง่ายๆนะครับหน้าไม้ก็เป็นหน้าไม้แบบกว้างๆนะฮะ sweet spot กว้าง ไม่ต้องกังวลว่าจะไปตีแล้วลูกมันจะแป๊กโดนขอบ ผมว่ามันกว้าง กว้างมากเลยนะ ถ้าเทียบกับตัว ก่อนๆที่ Hundred ทำนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัวท็อปของเขาเนี่ยเป็น Battle 900 นะฮะตัวเนี้ย sweet spot แคบเลย แต่ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย sweet spot กว้างกว่าเยอะนะครับ ก็คือมันเป็นไม้ที่แบบ user friendly สุดๆนะฮะแล้วก็ในราคาที่ขาย 1,290 เนี่ย ผมยังไม่เห็นตัวไหนที่จะมา สู้กับ T-REX 800 ได้ อันนี้ต้องพูดอย่างนี้จริงๆนะครับ ถือว่าทำได้ค่อนข้างดี มีติดอยู่ 2 ลูกครับ ลูกวางเวลาเข้าหน้าเน็ตวางเนี่ยอาจจะน้ำหนักขาดขาดเกินเกินบ้างนะฮะวางแบบว่าไม่ได้ดั่งใจเรานะฮะกับลูกตบที่ค่อนข้างจะรู้สึกว่าในความเป็นจริงมันควรจะแรงได้มากกว่านี้ แต่ว่าไม้ตัวเนี้ยต้องมีซ้ำไม้ 2 ไม้ 3 เพื่อความแน่ใจ แต่ว่าไม้แรกตบแล้วค่อนข้างที่จะเหนื่อยเนี่ยแต่โดยรวมแล้วเนี่ย Hundred T-REX 800 ผมว่ามันตอบโจทย์ในเรื่องของมือใหม่ที่อยากจะหาไม้ที่คุ้มค่ามาใช้ แล้วก็เป็นไม้ที่ช่วยต่อยอดพัฒนาทักษะให้มันตีแบดได้สนุกขึ้นนะฮะได้ไม้ที่ตีง่ายๆ เป็นมิตรต่อผู้เล่น ผมว่ามันเป็นเรื่องที่มือใหม่ควรจะใส่ใจในเรื่องนี้นะครับ Hundred T-REX 800 วางขายแล้วนะครับราคาขายอยู่ที่ 1,290 บาทนะฮะเห็นราคาแล้วก็บอกเลยว่า อ่ะช่วงนี้ให้เข้าไปนะฮะใน range นี้ไม่เกิน 1,500 ผมว่าไม่มีตัวไหนกินตัวนี้ได้ T-REX 800 ผมว่าโคตรเด็ดเลยในตอนนี้